นี้เราอยู่ที่เมกะบางนานะครับ อัดคลิปนี้ดีกว่า วิธีการเลือกกินเลือกสั่งกาแฟ เรามาดูกันที่ร้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองสั่งที่ Starbucks ดูนะครับ ว่าสั่งกาแฟ Starbucks เนี่ยทำยังไงได้บ้าง หรือสั่งเมนูไหนดีนะครับฝากไปดูกัน ไปซื้อมาแล้วนะครับ ไปถามพี่พนักงานเขาด้วย ออกตัวไว้ก่อนเลยผมแม่งไม่มีความรู้เรื่องกาแฟเลยกินอย่างเดียว คือจริงๆแล้วพวกกาแฟเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหานะคือตัวมันเองมันแคลอรี่น่าจะน้อยมากนะ ยิ่งผมกินอเมริกาโน่เนี่ยก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมเลย แคลอรี่ก็แทบจะเป็นศูนย์เลย แต่สำหรับคนที่กินแล้วรู้สึกว่ามันขมเกิน กินไม่ได้ไม่อร่อย ก็อยากกินอย่างอื่น มันก็จะมีหลายแบบนะครับ ที่ผมกินเนี่ยครั้งที่แล้วมากินก็สั่งเป็นตัวลาเต้ ดูน้องเขาเขียนชื่อน่ารักมากนะ ชื่อจอห์น ใส่เห็นหน้าแล้วคงบอกว่าหน้าอย่างนี้คงไม่ใช่จอนหรอก น่าจะเป็นจอนจัดมากกว่านะฮะ ก็จัดไปจอนไหนก็จอนนั้นแหละนะฮะ นะครับ ลาเต้ที่เขาบอกว่าเป็นกาแฟที่ผสมนม ก็นมสดอะมีแน่ แต่ไม่รู้ว่าบางร้านเนี่ยเห็นว่าอาจจะมีนมข้นด้วย ซึ่งแบบนั้นก็ไม่เหมาะแน่ๆ มันก็กลายเป็นกาแฟผสมนมข้นที่ทำให้ได้แคลอรี่เพิ่มขึ้นได้น้ำตาลเพิ่มขึ้นโดยใช่เหตุ แต่ถ้ามันผสมนมสดอย่างเดียวผมว่าก็ใช้ได้นะ คือแคลก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็มีความหวานจากน้ำตาลในนมนิดหน่อยนะครับ ก็มีโปรตีนจากนมด้วย โอเคเลยนะลาเต้ วันนี้วันนี้วันนี้ก็เลยสั่งเป็นเอสเปรสโซ่ปั่นนะครับ ตัวเอสเปรสโซ่เนี่ยจริงๆมันมันเป็นกาแฟช็อตนะ กาแฟช็อตร้อนๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าลองเอามาทำแบบปั่นดูแล้วมันก็จะมีรสชาติหวาน เคยกินแล้วเคยกินแล้วชอบแต่รู้สึกว่ามันหวานไป ก็เลยวันนี้เลยลองถามเอ่อพี่เขาดูนะครับ พี่เขาบอกว่ามันใส่ตัวที่เรียกว่า base ครับ ซึ่งเขาบอกไม่ใช่ไซรัป แต่ผมรู้สึกว่ามันมันน่าจะเป็นไซรัปอะนะ ใส่มาแล้วมันหวานอะตัวถ้าเป็นปั่นแบบแก้วเล็กเนี่ยจะใส่หนึ่งปั๊ม แก้วกลางใส่สองใช่ป่ะ แล้วแก้วใหญ่จะใส่สี่ปั๊มเลยนะ ผมก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นขอเป็นเอสเปรสโซ่ปั่นและไอตัว base เนี่ยขอปั๊มเดียวจากสี่ขอเหลือหนึ่งนะครับก็ชัดเจนผมกะว่ามันคือไซรัปแน่ๆ เพราะความหวานมันลดลงชัดเจนมาก รสกาแฟก็เข้มข้นขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ชอบหวานอยู่แล้วเนี่ยสามารถสั่งให้เขาลดไซรัป ลดน้ำตาล ลดนมข้นอะไรพวกนี้ลงได้เลย ก็น่าจะลดแคลอรี่ลดน้ำตาลลงได้เยอะมาก นี่สังเกตดูนะ เวลาเราสั่งกาแฟโบราณ หรือสั่งกาแฟที่ชงข้างนอกเนี่ยนะครับ ถ้าเคยดูตอนเขาทำนะครับ นมข้นเนี่ยบางทีครึ่งแก้วเลยนะ คือมันเยอะมากนะ เพราะอย่างหนึ่งที่อยากให้เราถามตัวเองดูคือ เราติดกาแฟหรือเราติดความหวานอะ ถ้าเราติดกาแฟเราต้องกินกาแฟดำได้ดิ ถูกว่าผมกินเอสเปรสโซ่ผมยังว่าโอเคเลย คือมันหอมมันก็อร่อยมันก็รสกาแฟครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่ามันขมเกินมันกินไม่ได้ กินกาแฟมันก็ต้องมีหวานบ้าง บางทีเราติดน้ำตาลนะถ้าพูดอย่างเงี้ย ถูกป่ะเราติดน้ำตาลเราติดความมันจากครีมเทียมนะ ถ้าเราติดกาแฟจริงๆ เราลองลองลดน้ำตาลลดครีมเทียมลงให้ได้ครับ แบบนั้นเราก็ยังกินกาแฟได้นะครับ ก็จะมีไขมันมีน้ำตาลน้อยลง แต่เรายังกินแบบติดหวานติดครีมเนี่ยไม่ work แน่นอน หรือถ้าใครชงกาแฟกินเองนะครับ แนะนำนะครับ อย่าชงแบบ three in one เพราะแบบนั้นเขาผสมน้ำตาลกับครีมเทียมมาเยอะมาก ไปดูข้างซองได้เลยนะ น้ำตาลกับครีมเทียมรวมกันนะเผลอๆ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีตัวกาแฟนิดเดียวเอง นะครับก็ชงเป็นแบบกาแฟดำแล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยๆใส่ครีมเทียมหน่อยๆก็ได้ได้ชอบนะครับแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถกินกาแฟได้นะครับมันกาแฟไม่ใช่ตัวปัญหาที่ทำให้เราอ้วนครับตัวปัญหาคือน้ำตาลกับครีมเทียมนั่นแหละเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราจะลดน้ำหนักให้มันมีแบบความสุขมีชีวิตอยู่ปกติได้ไม่จำเป็นต้องอดทุกอย่างจะกินอะไรก็กังวลไปหมดนะครับขอแค่เรารู้จักวิธีในการเลือกการสั่งแล้วก็ลดลดของที่เป็นปัญหาลงเราก็สามารถกินได้แล้วนะครับขอให้ทุกคนลดน้ำหนักแบบมีความสุขมันจะได้ลดได้ยาวๆแล้วก็ผอมแบบสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ